แล้วก็มีอีกหนึ่งท่านค่ะที่ตั้งใจจะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งอบต.เหมือนกันนะคะแต่ต้องบอกเลยว่ามีอุปสรรคก็คือเรื่องของยานพาหนะของแกนี่แหละค่ะเป็นทหารนะคะขี่รถจักรยานยนต์จะไปใช้สิทธิ์ปรากฏว่าระหว่างทางไฟลุกพลึบเสียหายทั้งคันเลยค่ะ
รถมอเตอร์ไซค์ไฟไหม้ค่ะเมื่อทั้งคันซ้ำมะเนี่ย โอ้ เอาน้ำซัดกับบอยู่ค่ะไหม้มืดคันเลยค่ะเนี่ย
นี่ค่ะไฟลุกไหม้รถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่บริเวณสี่แยกนาถมอยู่ที่ตำบลบ้านพลเชียงคานที่เลยค่ะเสียหายทั้งคันเลยนะคะก่อนที่จะมีเจ้าหน้าที่ดับเพลิงมาถึงแล้วก็ใช้ถังเคมีเข้าดับเพลิงใช้เวลาประมาณสิบนาทีเพลิงจึงสงบค่ะก็มีทหารซึ่งเป็นเจ้าของรถเนี่ยยืนดูรถจักรยานยนต์อยู่ตัวเองตลอดเวลาเลยนี่ค่ะเหลือแต่โครงแล้วนะคะเบื้องต้นทราบว่าทหารนายนี้อายุประมาณสักสามสิบปีนะคะอยู่ระหว่างขี่รถจักรยานยนต์เพื่อจะไปใช้สิทธิ์ลงคะแนนเลือกตั้งอบต.ที่อยู่ไม่ไกลจากจุดเกิดเหตุค่ะแต่เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุจู่ๆเพลิงก็ลุกไหม้แบบนี้นะคะก็เลยต้องรีบทิ้งรถเอาตัวรอดกันก่อนก่อนที่เพลิงจะลุกไหม้อย่างรวดเร็วส่วนสาเหตุเนี่ยเบื้องต้นคาดว่าน่าจะมาจากระบบไฟฟ้าของรถจักรยานยนต์ขัดข้องค่ะจนทำให้เกิดเพลิงไหม้ขึ้นเคราะห์ดีที่นายทหารนะคะเห็นถึงความผิดปกตินะผิดสังเกตก็เลยทิ้งรถไว้ก่อนแล้วก็ตัวเองก็เดินออกมายืนริมทางแบบนี้ยิ้มแห้งๆเลยนะคะตัวเองก็ไม่ได้รับอันตรายจากเหตุการณ์นี้ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ